เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ยืดตัวขึ้น กลั้นไว้ซะหน่อย สูดลม สูดลมเบาๆ กลั้นไว้ ให้เต็มปอด ให้เต็มทุกส่วนของร่างกาย กระเป๋าออก ปล่อยออก ปล่อยออก สูดลมเข้าเบาๆ ตัวตึงตัวเกร็งเขม่วท้อง ขณะสูดลมเนี่ยเขม่วท้องนะ มันจะเห็นความร้อนขึ้นมาทันทีเลย เวทนาจะเกิดไวนะ เนี่ยถ้าลูก ตัวตึงตัวเกร็งเขม่วท้องเนี่ยมันจะเห็นเวทนาชัดเจนเลย และวันนี้ลูกๆก็มาแชร์ประสบการณ์ในการกวาดนะคะ การกวาดความรู้สึก แม่ก็เคยใช้เทคนิคที่ว่าเวลาสูดลมเข้ามาเนี่ยแม่สูดจากปลายเท้าเลยนะคะ แม่จะ ใหม่ๆไปเริ่มที่กลางกระหม่อมแล้วมันหายาก แม่ก็เลย สติและจิตไปอยู่ที่ปลายเท้า เวลาสูดลมเนี่ยมันวิ่งสติแล้ววิ่งจากปลายเท้ามาฝ่าเท้ามาหลังเท้าส้นเท้า เคลื่อนขึ้นมาตามข้อเท้า ขาท่อนล่าง หัวเข่าขาท่อนบน ถึงขาอ่อนโคนขาวนอยู่แถวนั้นนะคะ ซอกเล็กมุมน้อยต่างๆ ก็เคลื่อนขึ้นตามลำตัวเคลื่อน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 ไปสูดลมครั้งเดียวเนี่ยนะสูดหนึ่งสูดเนี่ยนะจากปลายเท้าวิ่งขึ้นกลางสกระหม่อมเลยนะคะ จากนั้น นะ สังเกตอยู่ตรงนั้นสักพักหนึ่งแล้วก็เริ่มปล่อยลมนะคะ ลมหายใจออกเลยนะคะ ตอนสูดเข้าไปนี่คือหายใจเข้าจากปลายนิ้วเท้านี่นะ สูดขึ้นมาจิตและสติวิ่งขึ้นมาเลยนะคะ วิ่งจากปลายนิ้วมือนิ้วเท้าขึ้นกลางกระหม่อม จากนั้นดันลมออกจากกลางกระหม่อมไล่ลงไปถึงปลายนิ้วมือนิ้วเท้าอย่างนี้ อันนี้เป็นวิธีกวาดนะ วิธีกวาดความรู้สึกนะคะ ของครูบาอาจารย์ที่สอนไว้ มันเป็นการ เฝ้าสังเกตสำรวจหรือว่าเคลื่อนความรู้สึกไวๆ คือหนึ่งช่วงลมหายใจเนี่ย สูดจากปลายนิ้วเท้าหรือสูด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 ถึงกลางกระหม่อมเลยจิตและสติต้องไวนะวิ่งขึ้นมาเลย มันอาจจะไม่ทีละส่วนก็ได้คือรวบรวบทีเดียวเลย นะบางช่วงก็อาจจะไม่ครบส่วนก็ไม่เป็นไร แต่ขอให้วิ่งจากปลายนิ้วเท้าวิ่ง ไวๆวิ่ง จูดขึ้นมากลางกระหม่อม จากนั้นก็ นะหายใจออกดันจากกลางกระหม่อมลงไปเป่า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 ลงไปถึงปลายนิ้วเท้าเลยอย่างนี้นะคะ หรือปล่อยปล่อยจนสุดลม เริ่มต้นใหม่สูดจาก ปลายนิ้วเท้านะคะ สูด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 ขึ้นมาจิตและสติวิ่งขึ้นมาถึงกลางกระหม่อมเลยอย่างเงี้ย ทำสัก 4-5 ครั้งจากนั้นก็ให้ทำทีละส่วน เวลาสำรวจทีละส่วนนี่ให้ไปกลางกระหม่อมเลยนะ จิตและสติไปอยู่ที่กลางกระหม่อม ถ้ามันหาไม่เจอเราก็ใช้มือเกาเกาอย่างนี้นะเกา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 ตรงไหนก็แล้วแต่นะทำให้มันมีเวทนา พอเกาเกาเห็นเวทนาเสร็จแล้วเราก็ อยู่ตรงนั้นสังเกตสำรวจอยู่ตรงนั้นแล้วก็เริ่มสูดลมกลั้นลมปล่อยลมอยู่กลางกระหม่อมนั่นแหละนะคะ หายใจเข้าหายใจออกทั้งหายใจเข้าทั้งหายใจออกอยู่กลางกระหม่อมสักพักหนึ่งก่อนนะคะนาที2นาที จากนั้นก็เคลื่อนไปทั่วศีรษะก็หายใจเข้าหายใจออกอยู่ตามศีรษะนี่แหละ จิตและสติไปอยู่ตรงไหนนะ ก็จะหายใจเข้าหายใจออกอยู่ตรงนั้นก่อนอาศัยลมหายใจนะคะกระตุ้น นะลมหายใจก็ให้มันหายใจไปนะคะ หายใจเข้าหายใจออกจิตและสติเคลื่อนทั่วร่างกายเลย อย่าเพิ่งไปไวนะคะไปทีละส่วนทีละฝ่ามือนะคะฝ่ามือ นะแตะแตะฝ่ามืออยู่ตรงไหนก็หายใจเข้าหายใจออกฝ่ามืออยู่ตรงไหนก็หายใจเข้าหายใจออกอยู่ตรงนั้นทำอย่างนี้ก่อนนะคะ ก็เคลื่อนไปทั่วใบหน้าเคลื่อนลงไปตามลำคอตามไหล่นี้ก็คือทีละส่วนสำรวจทีละส่วนนี้มันจะไม่ข้าม ส่วนต่างๆของร่างกายเราจะได้สแกนหรือได้ชำระ ร่างกายชำระจิตชำระ สตินะคะชำระกิเลส หรือชำระของสกปรกทั้งหลายพวกอนุสัย พวก กิเลสอุปกิเลส ความโกรธความโลภความหลง หรือบาปอกุศลหรือเจ้ากรรมนายเวร หรือความไม่ดีของเราทั้งหลายความขี้โกรธขี้หงุดหงิดขัดเคืองขี้โมโหทั้งหลาย นี่แหละมันจะเอาออกสิ่งเหล่านี้จะถูกออกไปนะ ที่ลมเราไปกวาดเข้าไปสำรวจทีละส่วนทีละส่วนเนี่ย มันจะไปขุดคุยไปชำระไปทำความสะอาดไป ขุดไปคุยออกมา ไปล้างออกมาไปเช็ดไปถูออกมานะใช้ จิตนั่นแหละนะคะไปทิ่มไปแทงออกมาเลยนะคะไปพาออกมา มันจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บก็ได้นะคะเป็น มะเร็งร้ายเป็นโรค โน่นโรคนี่นะคะโรคต่างๆทั้งหลายทุกโรคแหละนะคะ มันจะอยู่ตามร่างกายเลยแล้วก็ ใช้ลมหายใจตามปกตินะคะสูดลมเข้าปล่อยลมออกสติและจิตก็เคลื่อนไปตามส่วนต่างๆของร่างกาย ขณะที่สติและจิตเคลื่อนไปเนี่ยตามส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยเคลื่อนขึ้นเคลื่อนลงนี่ลมมันก็หายใจอยู่นะ ลมหายใจนี่ก็หายใจอยู่ไปเรื่อยๆถ้าช่วงไหนที่เราไม่เห็นเวทนาไม่เห็นความรู้สึก หยุดตรงนั้นสักพักหนึ่งก่อนแล้วก็ นะอาศัยแรงลมนะคะอาศัยแรงลมนะคะสูดลมยาวๆมั่ง นะสูดลมยาวๆเอาไปกระแทกตรงนั้นนะเอาแรงลมนะสูดลมกลั้นลมปล่อยลมกระแทกตรงจุดใดจุดหนึ่งที่เราหาไม่เจอ ทำอย่างนี้นะคะ คือให้ฝึกนะคะฝึกลองผิดลองถูกแต่ว่าอยู่ภายในนะ จิตและสติอยู่ภายในตลอดเราจะลองผิดลองถูกแบบไหนก็แล้วแต่ ให้จิตหาเรื่องนั่นแหละ จิตและสติหาเรื่องไปหาเวทนา ไปหาความทุกข์ความสุข ความไม่ทุกข์ไม่สุข ไปหาความร้อน ไปหาความเย็น ไปหาความอึดอัดขัดเคืองในจิตใจ ไปหาจิตโศกจิตเศร้า จิตเศร้าหมองจิตหงุดหงิดจิตขัดเคืองจิตโกรธจิตอะไรทั้งหลาย ไปหา อาศัยร่างกายนี่แหละ พอเราทำ บ่อยๆเข้ามันจะเกิดความเคยชินนะ สังเกตสำรวจนะจากบนลงล่างถึงปลายนิ้วมือนิ้วเท้าจากล่างขึ้นบนถึงกลางกระหม่อมทำอย่างนี้ตลอดเวลาเลย แล้วลูกจะพบ ความอิสระของจิตคือจิตมัน ยอมรับจิตมันสะอาดจิตบริสุทธิ์แล้วเนี่ย มันจะไม่ไปโทษร่างกายแล้วนะ กายมันจะป่วยไม่ป่วยนี่มันก็อยู่ที่จิตนะ ที่จริงร่างกายมันก็เป็นของมันอยู่อย่างนั้นเป็นธาตุดินน้ำลมไฟ แต่เมื่อเราฝึกจิตและสติให้ยอมรับให้สะอาดบริสุทธิ์แล้วเนี่ย มันก็ร่างกายมันก็จะปวดน้อยลงเจ็บน้อยลงคันน้อยลงบางทีจะไม่เป็นอะไรเลย นะทุกวันนี้นะแม่จะไม่เจ็บป่วยโน่นโน่นนี่นี่ก็ไม่ค่อยเป็นนะ ไม่ค่อยเป็นหรอก เพราะเราขัดจิตขัดใจมากมายเลย มันก็จะมีแต่พวกแมลง สัตว์กัดต่อยอะไรเล็กๆน้อยๆก็รู้ตัวไปก็ได้เห็นมัน นะคะ หรือ คือมันเป็นทุกข์แบบสามัญลักษณะ นะทุกข์เกิดการ ร่างกายหิวโหยมั่งอะไรมั่งปวดท้องนู่นนู่นนี่นี่นะเป็นสามัญลักษณะเป็นธรรมดา แต่จะให้ทุกข์ใจไม่มี ร่างกายมันเจ็บมันปวดมัน ก็มีแต่ไม่ทุกข์นี่แหละมันเห็นอยู่นะคะ อาจจะแบ่งเซลล์ผิดปกติอาจจะเกิดจากเสื่อมของร่างกายแต่ละส่วน ก็เห็นมันนะมันร้อนมันจะเป็นความร้อนนะ มันเป็นความร้อนวูบวาบวูบวาบ นะมันเป็นความเย็นบ้างความร้อนบ้าง อะไรขึ้นมาอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ดูมันไปแค่นั้นเองร่างกายทำงานอย่างนี้ ถ้าเราเข้าไปดูนะร่างกายมันจะหายป่วยนะ ป่วยๆอยู่ดีๆเนี่ยเห็นความร้อนเห็นความเย็นอยู่ตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันดับไปเนี่ย ทำบ่อยๆดูบ่อยๆสังเกตบ่อยๆวนไปวนมาเนี่ย โรคภัยไข้เจ็บที่มันเป็นอยู่นะคะมันอะไรอยู่เนี่ยมันก็หายไปนะ ถึงแม้มันจะเป็นหนักเป็นโน่นเป็นนี่ไปอะไรก็แล้วแต่มันก็ไม่ทุกข์กับมันใจไม่ทุกข์ กายนี่เป็นของมันตามธรรมดา เป็นสามัญลักษณะเป็นทุกข์แบบสามัญลักษณะ ไม่ใช่ทุกข์แบบ จิตใจไป ยึดไปอะไรมัน นี่แหละ คือวางขันธ์ได้ แยกรูปแยกนามแยกกายและจิตทำงานร่วมกันได้ แต่จิตและสติก็ตามดูตามรู้ตามเห็นนะการทำงานของร่างกายอยู่ตลอดเวลา นี่แหละ ฉะนั้นเมื่อเรามีลมหายใจนะคะ นะเราก็เฝ้าดูอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นร่างกายนั่นแหละอย่าไปเฝ้าดูคนข้างนอก ถึงแม้จะเป็นสามีเป็นภรรยาเป็นลูกหลานเหลนอะไรเนี่ยอย่าไปเฝ้าหาเรื่องแต่ถ้าจะไปดูเขาก็ไปดูส่วนดีนะ ไปดูส่วนดีไปให้กำลังใจและไปช่วยเหลืออนุเคราะห์สงเคราะห์ ไปสนับสนุนให้เขาทำความดี แต่ถ้าจะดูสิ่งไม่ดีต้องสู่ดูในร่างกายเราอยู่จิตใจเรานี่นะ อันนี้เป็นคำสอนพระพุทธองค์เราจึงจะมีจิตที่งดงามนะ จิตที่ยอมรับจิตที่สละ สลัดคืน รู้จักแบ่งปันนะ บางรูปบางนามนี่ ปฏิบัติจังเลยแต่ว่าจะหนีทีเหนียวก็มีนะ ไม่ยอมแบ่งปันอะไรให้ใครเลยใครแตะต้องอะไรของตนเองไม่ยอมไม่ให้ อันนี้ไม่รู้จักแบ่งปันนะไม่มีการจาคะมันก็จะทำให้สละความเป็นตัวตนยากนะ มันจะรักษาตัวตนไว้นั่นแหละถึงแม้ปฏิบัติธรรมมันก็ไม่ก้าวหน้านะ ยิ่งปฏิบัติธรรมตัวยิ่งใหญ่นะถ้าใครที่ไม่สละไม่จาคะไม่ทานเนี่ย พระพุทธองค์ถึงสอนเรื่องการทานเป็นเรื่องแรกเลย การทานการสละ วัตถุสิ่งของจับปัจจัยของเราออกไปให้แก่ คนรอบข้างให้แก่ทิศทั้งหกให้แก่ผู้ที่เขาเดือดร้อน เราสละออกไปเนี่ยมันทำให้เราสละของมีค่าในตัวตนออกไปนะ อย่างนี้แหละต้องทำอย่างนี้ก่อนแล้วก็สละความสุขส่วนตัว นะคะออกมาในการปฏิบัติ สละ ออกจากครอบครัวบ้างเป็นบางเวลาถ้ามีครอบครัวอยู่ ไปรักษาศีลไปเข้าคอร์สทีละ10 วันก็ได้ นะลองออกจากครอบครัวดูออกจากหน้าที่การงานดู แล้วเราจะอุเบกขาได้ไหมนี่นะมันมีประโยชน์ตรงนี้นะการเข้าคอร์สนี่มันก็เป็นการเริ่มต้น ในการออกจากครอบครัวออกจากเนกขัมมะ สำคัญที่สุดคือบารมีเนกขัมมะการออกจากกามนี่แหละ การเสวยความเป็นคู่การเสวย รูปรสกลิ่นเสียงความสุขสบายอยู่ในบ้านถ้าเราสละออกมา เข้าคอร์ส10 วันนี้ได้บารมีทั้ง10เลยนะของอาจารย์โกเอนกา นะเราจะไม่มีทำผิดศีลเลยสร้างบารมีตลอดเวลา10ศีล5ข้อเต็มสมบูรณ์ได้ศีล8นะ ได้ อดนอนบอดผ่อนอาหารนะคะอาหารยามวิกาลก็ไม่กินนี่แหละ การเข้าคอร์สนี่ได้รักษาศีลทำสมาธิเจริญภาวนาปัญญาเต็มร้อย ถ้าอยู่ตามวัดตามสำนักนี่ไม่ได้เต็มร้อยแม่ผ่านมาหมดแล้ว แม่พิสูจน์มาทุกวัดเลยนะคะไม่ได้เต็มร้อยเพราะว่า มีคนไปรวมกันเนี่ยมากคนมันมากความ หลายคนกิเลสก็ละเยอะนะคะกิเลสเยอะทำให้เราเนิ่นช้าในการประพฤติปฏิบัติ ก็ทำให้เรา เข้าสู่ความหลุดพ้นได้ยากอยู่นะคะ ก็ขอให้ลูกๆทั้งหลาย ประพฤติปฏิบัติ ดูในจิตในใจตลอดเวลาอย่าไปประเมินคนอื่นประเมินได้ขอให้ประเมินด้านดีนะมองในแง่ดี ถ้าประเมินตนเองเนี่ยมองในแง่ร้ายได้ นะคนอื่นนี่มองในแง่ดีมันจะเป็นคนที่มีเสน่ห์คนน่ารักนะ ต้องฝึกเป็นคนใจดีนะฝึกเป็นคนให้รอยยิ้มให้คำพูดที่ดีให้สิ่งของให้ของที่เรามีอยู่เนี่ยให้แก่เขา จะเป็นทรัพย์สินเงินทองหรือจะเป็น ของกินของใช้อะไรที่เรามีเนี่ยแบ่งปันเข้าไป อย่าไปหวงนะคะการหวงนี่มันทำให้ตัวตนเราใหญ่ รวมถึงหวงคู่ครอง หวงทรัพย์สมบัติหวงที่อยู่อาศัย หวงของกินหวงถ้าใครอยู่วัดนี่นะ มันจะไปสะสมของครอบครองวัดอยู่เลยทั้งพระทั้งชี และไม่ได้ประพฤติปฏิบัติมัวแต่ยุ่งกับการกินการนอน แม่เห็นมาทุกวัดเลยนะคะ หายาก นอกจากคอร์สของอาจารย์โกเอนก้า ก็จะมีบ้างนะคะที่ธรรมบริกรนะคะอาจจะมีตัวตนอยู่ นะคะผู้จัดการบางรูปบางนามมีตัวตนอยู่ หรือนั้นนะหรือว่าผู้ที่ประพฤติปฏิบัติเนี่ยที่เข้าคอร์สด้วยกันยังไม่ได้ชำระจิตที่สะอาด นะคะมา ก็ทำให้เห็นกิเลสของเขาอยู่อย่างนี้แหละมันก็มีอยู่แต่ไม่น้อยนะน้อยมาก ในคอร์สในส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ที่อยู่ในศีลอยู่ในธรรมนะคะ เกือบสมบูรณ์เลยนะคะแทบจะ 90% เลยล่ะนะคะ ถ้าช่วงที่อยู่ในคอร์สนะทุกคนรักษาศีลสมบูรณ์เลย นะก็ขอให้ลูกๆทั้งหลายนะคะสละความสุขส่วนตัวนะคะเข้าคอร์สบ้าง คอร์ส10 วันของอาจารย์โกเอนก้านี่แหละนะคะจะฝึกอานาปานสติและวิปัสสนา ใครที่เริ่มฝึกนี่นะถ้าไปเข้าคอร์สนี่นะมันจะเห็นแผนที่เห็นแนวทางการปฏิบัติและจะไม่เนิ่นช้านะคะลูกจะเดินตามแผนที่ได้ง่ายขึ้น จิตเราก็จะอิสระมากขึ้นง่ายขึ้นด้วย นะมันก็จะเกิดสุขนะคะในการปฏิบัตินะ สุขาปฏิปทา ไม่เป็นทุกขาสักทีเดียวนะคะ ยังจะปฏิบัติแบบมีความสุขบ้างนะคะ ที่แม่เคยพูดไปปฏิบัติมีความสุขก็เป็นภพภูมิเทพเทวดา ปฏิบัติที่เห็นทุกข์แล้วก็จะเข้าสู่จิตอริยะ ถ้าปฏิบัติแล้วนับในส่งจิตออกก็เข้าสู่ปุถุชนอยู่ดีนะคะนี่แหละ ขอให้ลูกๆทั้งหลายตั้งอกตั้งใจนะคะ สละความสุขส่วนตัวให้ได้ แล้ว ก็จะพบสัจธรรมความจริงแน่นอนตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ เจริญงอกงามในธรรมยิ่งๆขึ้นไปนะคะ